ของหมูน้องหันเด้
มานี่บ่
อืม
โอ้โอ้ สวัสดีสบายดีเบิร์ดสุขทุกคนเนาะมื้อนี้ว่าพานกะ อยู่เฮือนเนาะพี่น้องเนาะลงมาแต่สวนกาแฟเมื่อวานนี้เนาะพี่น้องเนาะ เสาร์วันนี้ว่าพานกะสิไปหาขุดกบพี่น้องเนาะ สิ่งแรกที่ขาดบ่ได้ก็คือ นี่เนาะพี่น้องเนาะ อันเป็นเล็กเล็กเกาะเนาะพี่น้องเนาะ บ่าวคำผานก็สิไปเกาะกบเนาะพี่น้องเนาะ หาขุดแถวทงไร่ทงนาแหละพี่น้องเอ้ยกลับสู่ บรรยากาศทงไร่ทงนาคือเก่าพี่น้อง ไปพี่น้อง ตอนนี้ก็ลงมาหอดทงนาเนาะพี่น้องเนาะอันที่อยู่ข้างล่างบ่าวคำผานนี่ก็คืองัวเนาะพี่น้องเนาะบ่แม่นควายเด้พี่น้อง ตอนนี้ก็รู้สึกว่าสิมีคนเนาะพี่น้องเนาะลงมาก่อนบ่าวคำผานพี่น้องพุ่นเสือสีแดงอยู่พุ่นพี่น้องเอ้ย ไปพี่น้อง เดี๋ยวจะพาพี่น้องไปเบิ่งเขาเจ้าขุดกบกันพี่น้อง ป้าพี่น้องเอ้ย เบิ่งแน่กบพุ่น มีแต่กบพี่น้องเอ้ยพุ่น คัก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 
จบจบจบ จบเลยจบจบจบเลย
เขาเจ้าอะไรกบลายเลยพี่น้องเอ้ยก็เป็นคนบ้านเดียวกับบ่าวคำผานเนี่ยเนาะเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวบ่าวคำผานต้องเฮ็ดให้ได้คือเขาพี่น้องเอ้ยไปหาขุดคือกันพี่น้อง ป้าเกิดไปวันพี่น้องเอ้ยมันขี้ต้มมันยางยากเนาะ พี่น้อง ตอนนี้ก็พอหู้แล้วเนาะพี่น้องเนาะ หู้นี่ก็ เกี่ยงเกี่ยงอยู่พี่น้องเอ้ย เป็นตอนมีกบอยู่ได้พี่น้อง เดี๋ยวบ่าวคำผานสิขุดพี่น้อง มาดุนกันเนาะพี่น้องเนาะ แง่สุดสับพี่น้องเอ้ย บ่มีจ้อย หาหูไหมพี่น้อง เพราะว่าช่วงนี้มันเป็น ช่วงกบมันกำลังเริ่มเข้าหูแล้วพี่น้องเนาะเพราะว่าช่วงเขาเก็บเกี่ยว เขาเก็บเกี่ยวเขาแล้วเนาะพี่น้องเนาะ มาเบิ่งไกลๆเลยพี่น้อง หูนี่เป็นตาช่วงมีกบอยู่นะพี่น้องเอ้ย อู้พี่น้อง ไปแล้วไปแล้วพี่น้อง กบกบพี่น้องเอ้ย นี่ บอกเลยเลยว่าสองนี้เนาะหากบนี่มวนได้พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเอาฟานหักคานก่อนพี่น้อง รับซ้ำ นี่เนาะพี่น้องเนาะ ยกบึ้งก่อนพี่น้อง โอ้ มินขี้งัวกับมินพี่น้องเอ้ย มีตัวเดียวพี่น้องเอ้ย ไปครับตัวใหม่กันต่อพี่น้อง โอ้โหนี่พี่น้อง เป็นตัวรุ่นอยู่ได้พี่น้องเอ้ย เป็นตามีอยู่พี่น้อง มีกระปูจ้ะ โอ้ขาดเลยเนาะขนาดนี้ก็ได้ โอ้ทุกคน ไหลแล้วไหลแล้วทุกคน นี่จบเจือไหม นี่ทุกคน โอ้ สองโตผ่านไปเนาะพี่น้องเนาะ ไปพี่น้อง หาห้องไม้กันต่อ เดี๋ยววาวพานกับคุณแดพี่น้อง เราลงไปรุมคุณแดพี่น้อง ไปไปกันเลยตอนนี้ก็ได้ พอแล้วเนาะพี่น้องเนาะ พอหูของมันนะ จะสิเป็นหูกบหรือหูกระปูเนาะพี่น้องเนาะ
Okay.
บ่มีเนาะพี่น้องเนาะ ขุดหูใหม่กันต่อพี่น้อง แบบนี้อันตรายพี่น้อง เสี่ยงเสี่ยงสิพองูเนาะพี่น้อง งูพี่น้อง โอ้ยมีให้ได้ไหมเนาะ โอ้ทุกคน อันนี้มันมีสองหูเนาะพี่น้องเนาะ มีหูซ้ายกับหูขวาเนาะพี่น้องเนาะ
หูขวาสุดไปแล้วเนาะเหลือหูซ้าย โอ้ทุกคน รู้สึกว่าสิกอกบเนาะตอนนี้ จะกบจะงูไหมมาดุนกันมาดุนกัน โอ้มาเบิ่งไกลๆเลยพี่น้อง นี่เนาะ กบไหมพี่น้องเอ้ย โอ้ กอกบเลยพี่น้อง เดี๋ยวว่าพาสิกอออกมาให้เบิ่งพี่น้อง โอ้ ก็อยากได้พี่น้องเลย นี่ทุกคน เออเอออ่ะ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  เซตวาวผ่านพี่น้อง สามโตผ่านไปนะ มีอีกปะจ๊ะ โอ้พี่น้อง โอ้โอ้โอ้ สอนซองเลยพี่น้องเอ้ย งูหนีสอนซองเลยพี่น้อง นี่พี่น้องเอ้ย โอ้มีแต่กบพี่น้อง เดี๋ยวคงอีกก่อน มันมีหูอีกหูหนึ่งแล้วพี่น้องข้างในมันเสียงขึ้นทั้งเครื่อง เดี๋ยวบองฟานสมุด โอ้พออีกหูหนึ่งพี่น้อง มีอีกกูจักหูหนึ่งอีกอะไร ตัวมันสอดกันมะหูนี่ เอ้ามาตุดเลยโอ้ยยังอยู่นะ ยังบ่ทันสุดพี่น้อง โอ้ มันสอดกันหูไหม อันนี้กระปูพี่น้อง ปูหน้านะ ตอนนี้ก็ได้ทำคะแนนไปสี่โตเนาะพี่น้องเนาะ โอ้มาเบิ่งอีกมาเบิ่งอีกนี่หูหนึ่งนี่ นี่กูจักนี่ ยังบ่ทันเจอกบเจอกระปูก่อนพี่น้อง ไม่ผ่านไม่ผ่าน โอ้มีพี่น้องเอ้ย เออ หูนี่ เรื่องห้างกบนี่ไว้ใจว่าผมผ่านพี่น้องเอ้ย
Okay.
ขึ้นมาเมื่อกี้
ยกเอา
กระปู ก็กระปู พอแล้ว ไข่วะ ตอนนี้ก็ได้พ่อเอกแล้วเนาะพี่น้องเนาะอีกตัวเฮ้ยกระปูพี่น้องของแท้อยู่ข้างในพูนพี่น้องเลยดุนๆไปน้ำกันแทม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 นี่เนาะพี่น้องเนาะตัวที่หาเนาะตัวนี้ไปพี่น้องเบิดแล้วหูไม้ต่อไม่เห็นเด้อ
บ่า มึงใช้นั่นแหละ
แล้วนี่บ่
ของหมุนต้องหันเลย
มานี่บ่
อืม
โอ้โอ้เจ๊เด้เจ๊เด้พี่น้องเล็บน้องพี่น้องนะตัวที่เจ็ดเลยพี่น้องเลยไปพี่น้องโอ้พี่น้องมาเบิ่งใกล้ๆพี่น้องตอนนี้ก็ได้เจอเป็นโพรงถ้ำเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งจากสภาพแล้วนี่คือสิมีกบอยู่พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวขุดเบิ่งกันเลยพี่น้อง เจอแล้วตัวหนึ่งพี่น้อง ตอนนี้มันก็กำลังหมุนขี้ตมอยู่นี่เนาะพี่น้องเนาะเข้าไปไกลๆพี่น้อง นี่เนาะพี่น้องเนาะ รู้สึกว่ามื้อนี้ว้าวพานสิ มานเป็นพิเศษเด้อพี่น้องเอ้ย บ่มานกับบ่จักได้สิว่าพี่น้องเอ้ยเบิ่งแต่สภาพนี่เนาะ เละตุ้มเป๊ะพี่น้องเอ้ย สอกหาหูกันพี่น้อง เพราะว่า หญ้ามัน บ่ทันตายเนาะเพราะว่ามันเพิ่ง อันนี้เพิ่งสิเข้าช่วงหน้าแล้งเนาะพี่น้องเนาะเพิ่งเกี่ยวข้าวแล้วเมื่อกี้นี่ โอ้พี่น้อง เจอเจอหูแล้วเนาะ มาเบิ่งเด้อ ข้างในมันก็ สิเป็นเมืองเนาะพี่น้องเนาะ เป็นเมืองข้างใน เป็นตาทรงมีอยู่ไรพี่น้องเอ้ย มีหยัง <laughs> มีกระปู บอกเองตอบเองอีกไหม โอ้ เอาอีกแล้วพี่น้อง พออีกแล้วอะไรอีกแล้ว บ่อยากสิโม้เด้อทุกคนเลย เรื่องหากบหาเขียดนี่ไว้ใจเบาเบาพานได้เลยพี่น้อง บ่อยากสิโม้แต่อยากโม้ให้ฟังพี่น้อง
Okay.
ผมให้กระเจ้ากันพี่น้องเลย ที่ต้นกระเจ้าไหมย่ำ ผ่าไม้พ่นไม้ลงมาป่านข้างหน้าไม้พี่น้องเลย หย่อนวาวพานกุดข้างหน้ากระเจ้าพี่น้อง ตอนนี้วาวพานกะเลาะ วนมา หมองเก่าแล้วพี่น้องนะเดี๋ยววาวพานกะ สิเลาะขึ้นเมื่อเลยเลยพี่น้องวันนี้ โอ้ทุกคนเลย แขนเนี่ยโอบรวยขี้ต้มเนาะพี่น้องนะ เดี๋ยววางพานกับสิขึ้นเมื่อเลยพี่น้องเลยมาเบิ่งกบไกลๆพี่น้อง โอ้พี่น้องเอ้ย มันมืดเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยววางพานสิเอา สอบออกพี่น้อง จะสิได้เบิ่งง่ายเนาะ ไปพี่น้อง ไปเทอยู่เฮือนเพิ่นแหละเทออกใส่กระซ้ำอยู่เฮือนพี่น้องเอ้ย จะสิเบิ่งง่าย โอ้พี่น้องตอนนี้บ่าวพานก็มาหอดเฮือนแล้วพี่น้องเนาะ เดี๋ยว พุด พุดของก่อนพี่น้องเอ้ย พุดพุดของของแอลกัน เอ้า เป็นจังไดมาจังไดนี่แม่ใหญ่อันนี้แม่บ่าวพานเนาะ
โอ้ โอ้ สบายดีมาเบิ่งลูกชายมาแต่หาแห
มาพี่น้องมาเบิ่งไกลๆเลย
โอ้
โอ้พี่น้อง หลายตัวเติบอยู่
ไปนี่ โอ
มาแต่หาแห้น่พี่น้องเลย
ใช้แถวเรืออะไรจักโต
เนาะคลิปวิดีโอกะ
เรือบ่ล่ะ
บ่าวพานกะสิขอสิ้นสุดลงแต่เพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะ เป็นอย่างไรก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามสองบ่าวพานเนี่ยเด้อพี่น้องเลย เพื่อสิบ่ได้พลาดโอกาสคลิปต่อไปนะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้จบแต่เพียงเท่านี้นะพี่น้องเนาะเจอกัน อี พี หน้าพี่น้อง โอเคบาย